3 นาทีกับ doctorwe.com สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนักลงทุน พบกันทุกวันได้ในเวลาหลัง 2 ทุ่มทาง Facebook และทาง YouTube โดยทาง Facebook เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ facebook.com/doctorweraphong หรือถ้าเป็นทาง YouTube ก็ค้นหาคำว่า doctorwe.com สำหรับท่านที่สนใจอบรมการลงทุน วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตเปิดหลักสูตรกลยุทธ์การบริหารเงินลงทุนให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุด โครงการอบรมในครั้งนี้เราจะเปิดเป็นรุ่นที่ 3 โดยเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2557 และเรียนต่อไปเป็นเวลา 10 เสาร์ สถานที่คือมหาวิทยาลัยรังสิตอาคาร TST Tower ด้านหลังธนาคารทหารไทยสำนักงานใหญ่ สนใจติดต่อคุณก้อย โทร 0811739000 โดยมีวิทยากรผู้มีชื่อเสียงของประเทศไทยหลายท่านด้วยกันดังนี้ ท่านแรกที่จะขอแนะนำคือ คุณกวีชูกิจเกษม รองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย คุณกวีเป็นผู้เชี่ยวชาญในตลาดหุ้นของประเทศไทย และเป็นผู้ที่ให้แนวความคิดเรื่องของประเมินราคาหุ้นได้เป็นอย่างดี ซึ่งเราจะได้เรียนกันอย่างละเอียด ท่านถัดมาเป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดมหาชน คุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรม อาจกล่าวได้ว่าคุณเทิดศักดิ์เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านหุ้นในหมวดอสังหาริมทรัพย์เป็นอย่างมาก โอกาสที่จะได้เรียนรู้ว่าเราอสังหาริมทรัพย์ในเมืองไทยจะไปทิศทางใดเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากครับ ท่านถัดมาคือ คุณโจลูกอีสาน นายกสมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่า ผู้มีความสามารถในการหาหุ้น Value Stock เราจะได้เรียนกันถึงแก่นแท้ของความเป็นนักลงทุนแบบ VI วันนี้เราจะไปฟัง ดร.กอบศักดิ์ ภูตระกูล ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการธนาคารกรุงเทพ ดร.กอบศักดิ์จะมาคุยให้เราฟังในหัวข้อเศรษฐกิจและการลงทุน เชิญชมได้เลยครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อน นี่คือ ราคาทองคำใช่ไหมครับเนี่ยดูสิ มันเด้งก็เด้งนิดๆอ่ะ หุ้นไทยยังดีกว่าเลย ซื้อหาหุ้นดีๆนะครับเห็นผลประกอบการมาด้วยเห็นว่ามันทำยังไงรู้จัก management มันด้วย อาจจะรู้จักเจ้าด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยกว่าเยอะกว่าหุ้นตัวนี้กว่าสินทรัพย์ตัวนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมคิดว่าน่ากังวลใจ ก็ถ้าเกิดเห็นโอกาสดีๆก็ออกถ้าเกิดมีอยู่ผมคิดว่าถ้าเกิดมีโอกาสเช่นบางทีอาจจะมีมันอาจจะมีอีกรอบหนึ่งก็คือว่าช่วงที่เขาคิดว่า QE จะต่ออีกช่วงหนึ่ง อาจจะเป็นช่วงที่เป็นไปได้ก็เห็นโอกาสก็ออก แล้วก็ ตัวของญี่ปุ่น <coughs> ญี่ปุ่นเนี่ย ที่คนมีกำลังใจอยู่ก็เพราะว่าญี่ปุ่นตั้งใจจะทำ QE ขนาดใหญ่ในประเทศตัวเอง แล้วเวลาทำเนี่ยไอ้ตัวหุ้นในประเทศก็น่าจะได้อานิสงส์ของมัน ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับแต่ยังขึ้นได้อีกผมคิดว่านี่คือแนวคิดที่เขาคิดว่ามันขึ้นมาเยอะแล้วอาจจะขึ้นได้อีก เพียงแต่ว่าเวลาเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องค่าเงิน คือได้หุ้นแต่เสียค่าเงิน เพราะว่าเวลาพิมพ์สภาพคล่องเยอะๆเนี่ยเงินจะไหลออก ค่าเงินเยนก็จะต้องอ่อน แล้วพอค่าเงินเยนอ่อนเนี่ย ตอนนี้แต่มันก็ คือหุ้นขึ้นมา 80% อ่อนไป 20% ก็ต้องลองดูว่ามันมีสองส่วนเนี้ย แต่ผมว่าญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่เลิกง่าย แต่อย่าไปอยู่นาน คือถ้าได้แล้วเพราะเขามีคนบอกอย่างนี้บอกว่า เศรษฐกิจญี่ปุ่นจะดีอย่างน้อย2ปี แต่ปีที่3เนี่ย ไม่แน่ เพราะตอนนี้คือมันได้มาจากอานิสงส์ของเงินสภาพคล่องได้มาจากกระบวนการกระตุ้นการคลัง แต่ปีที่3ถ้าเกิดเครื่องบินมันลอยไปแล้วเนี่ยคือเขาบอกว่า นโยบายการเงินเนี่ย เปิดเครื่อง นโยบายการคลังเหยียบคันเร่งมันก็ take off ใช่ไหมครับ แต่นโยบายที่3ก็คือไอ้เรื่องที่3คือการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจมันทำให้มันลอยอยู่ได้ ถ้ามันไม่มาเนี่ย <laughs> มันก็ตกได้เหมือนกันแล้วตกคราวนี้ก็น่ากังวลใจเพราะว่าเขาทุ่มทุนสร้างครั้งนี้เยอะมากเลยมีหนี้เยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดอยากจะลงช่วงนี้ก็จะมีช่วงผมว่าปีหนึ่ง2ปีที่เป็น window เรื่องหุ้นในญี่ปุ่น ใช่ใช่ใช่คือหมายความว่าก็ปีที่แล้วครับก็ปีที่แล้วปีนี้ก็บวกกัน ก็ประมาณ2ปีก็เหลือประมาณปีหนึ่งปีกว่าๆงั้นถ้าเกิดอยากจะลงนะครับ ก็ได้ช่วงนี้แหละแต่ว่าช่วงหลังจากนี้มันจะมีคำถามว่าญี่ปุ่นจะไปได้หรือเปล่าแล้วอาจจะมีปัญหาอีกรอบหนึ่งซึ่งก็ต้องคิด trade-off ระหว่างค่าเงินกับตัวหุ้นเหล่านี้ แล้วอันนี้ที่ผมอยากให้ดูเพิ่มก็คือ เนี่ยดู มันงามสักขนาดนี้ ไม่แต่ว่าไอ้ไปผมไม่ค่อยกลัวผมกลัวว่าเมื่อไหร่มันไม่ไปอ่ะ นั่นน่ะคือนี่ดูสิว่ามันเป็นอย่างนี้อ่ะขอโทษเถอะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่มันมี correction มันก็ต้องหนักพอสมควรเพราะว่าตอนนี้ที่คนเข้าเพราะว่าเขาเป็นอย่างที่เราเป็นเลยครับ เพราะเขาเสพติดกับหุ้น และผมมั่นใจเลยว่าแม่ค้าขายขนมที่บ้านเขาเขากำลังเล่นหุ้นอยู่เหมือนกัน เหมือนกับบ้านเราเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมา แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็น่ากังวลใจเพราะว่าวันที่มัน correct เนี่ยมันก็จะ correct ได้แรง แล้วคนที่ยิ่งเข้าไปเยอะขนาดนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันก็ กลัวง่าย panic เกิดขึ้นง่ายในตลาดลักษณะนี้ แล้วเวลามันปรับเยอะเนี่ยมันก็ทำให้เกิด self correction ที่แรงได้พอสมควรแล้วพอมันแรงเนี่ยเดี๋ยวเราก็พี่ไทยเก่งทุกเสมอครับใครขึ้นเราก็ขึ้นด้วยใครตกเราก็ตกด้วยไม่ต้องสนใจว่าบ้านเราเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำใจอยู่ที่นี่ต้องทำใจ เลยบอกไงว่านักลงทุนเมืองไทยเนี่ยคือ <laughs> ใช่ ต้องพยายามสร้างภูมิ
ปีหน้านี่ US ดอลลาร์ถือเป็น safe haven ได้ไหม
ผมว่าปีหน้าดอลลาร์จะแข็ง เพราะว่าเงินจะไหลกลับ ช่วงที่เงินไหลกลับ ดอลลาร์จะแข็ง แล้วคิดดูสิครับว่าต่อไปเนี่ยเขาจะประกาศว่ายุโรปยังไม่ฟื้นยังอาจจะต้องทำนโยบายเพิ่ม ตัวของญี่ปุ่นก็ยังไม่ฟื้นยังทำนโยบายเพิ่มงั้นทุกคนก็จะอ่อนเทียบกับดอลลาร์ดอลลาร์ก็จะมีโอกาสแข็งบวกกับเงินไหลกลับผมบอกได้เลยว่าเงินดอลลาร์มีโอกาสแข็งเงินบาทก็จะอ่อน ใช่ ครับ ล่วงเลยเวลาครับเอายังไม่ยอมเลิก <laughs> เชิญครับ
อาจารย์คะอาจารย์ช่วยมองหน่อยได้ไหมคะว่าตลาดหุ้นตลาดบ้านเราเนี่ยถ้ามองแล้ว fundamental มันน่าจะดีขึ้นเมื่อไหร่หรือว่า อีกนานเท่าไหร่ยังไง
คือ ความจริงเนี่ยผมบอกให้ฟังเลยว่าก็ไปดู อ๋อ <laughs> ผมคิดว่า หุ้นคือที่มันอยู่ที่ 1,400 เนี่ยผมคิดว่ามันดีขึ้นเยอะดีกว่าที่ 1,600 ที่เคยเป็น เพียงแต่ว่า ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยผมคิดว่าหาหุ้นที่มันดีๆที่เราคิดว่าผลประกอบการมันดีมันรักษาตัวเองได้อยู่ แล้ว แต่ถึงขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดมันมีปัญหาอย่างที่ผมบอกเนี่ยผมคิดว่ามันก็อาจจะไม่ใช่ช่วงที่จะถือมันนะคือมันไม่ต้องรักหุ้นตัวนี้นานขนาดนั้นนะ เราที่สำคัญของการเป็นนักลงทุนก็คือว่า เรา อยากจะได้การลงทุนที่ประสบความสำเร็จต่อเนื่องใช่ไหม ซึ่ง ช่วงที่จะมีอาการที่เวลมันจะถูก destroy ไปเนี่ยเราควรที่จะไม่อยู่ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยพอเห็นโอกาสจริงๆเนี่ย ที่เป็นที่เราเป็นที่ safe สำหรับการลงทุนของเราเนี่ยเราค่อยกลับมาอีกทีนึง จริงๆเหมือนกับเมล็ดพันธุ์พืชอะ น้ำมันจะท่วมมันจะลงไปทำไมอะ มันก็ต้องหายใช่ไหมงั้นไม่ใช่คำถามแม้กระทั่งว่า fundamental ดีไม่ดีแต่มันคำถามคือว่าตอนนี้ panic มันจะมา ซึ่งถ้าเกิดเป็นลักษณะนั้นก็คือว่าสู้เราเก็บไว้แล้ว มันผ่านไปแล้วน้ำท่วมผ่านไปแล้วแล้วดินมันดีขึ้นเยอะเลยอะแล้วเราก็ไปลง เมล็ดพันธุ์ตอนนั้นนะก็อาจจะดีก็ได้เพราะว่าชีวิตเรามันไม่ใช่แค่ปีเดียวใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดมอง long term 30 ปีเนี่ยถ้าเกิดเราลงถูกช่วงเนี่ย30 ปีให้หลังเราก็รวยได้ เลยบอกไงว่าคือปัญหาของนักลงทุนก็คือว่ามันอยากลงทุกวันอ่ะมันชอบอ่ะสนุกดีอ่ะตื่นเต้น แต่ว่าถ้าเกิดอย่างนั้นผมขอแนะนำว่า ตัดมา 10% ก็พอแล้ว 10% 20% ลงเอามันๆอ่ะให้เสียได้ประเภทเสียได้อ่ะแต่เรามีขุมทรัพย์ไว้เพื่อที่จะไปลงทุนหนักๆทีหนึ่ง ตอนที่จังหวะดีผมว่านั่นเนี่ยคือลงไปเพื่อให้ ไม่ เกิดอาการอยาก ลงทุน ได้ลงแล้วสนุกแล้ว เช่นซื้อทีละ100หุ้นเป็นต้น <laughs> คือเราก็คือซื้อสนุกสนุกอะกำไรที่50 บาทขาดทุน50 บาทอะ <laughs> แต่ว่า ก็ได้เล่นไงคือได้เล่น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 ให้หายเบื่อ ซ้อมมือไว้ แต่ว่ามันจะมีโอกาสที่ดีอะโอกาสที่ดีผมว่านั่นคือช่วงที่เราควรจะลงเยอะๆแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่เนี่ย ไม่ใช่ก็ผมคิดว่าเป็นช่วงที่เราต้องถนอมตัวให้มากๆเพราะว่ามันจะน่าเสียดายที่สุดในชีวิตที่เวลาโอกาสมาแล้วไม่มีอะไรเราเมล็ดพันธุ์เราหายหมดแล้ว นั่นนะคือสิ่งที่น่าเสียใจที่สุด แล้วขอบอกนะครับ ประสบการณ์ทำธุรกิจก็คือว่าโอกาสมา2รอบเสมอ โอกาสที่มันดีๆเนี่ย ก็รอบหนึ่ง และโอกาสที่ วิกฤตมาเนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีอีกรอบหนึ่งผมมีตัวอย่างธนาคารแห่งหนึ่ง เขา ชื่อเวลฟาโก ตอนก่อนเกิด subprime เนี่ยนักลงทุนจะไปด่าเขาเสมอเลยว่าทำไมคุณไม่ลง subprime ทำไมคุณไม่มีบริการนี้ในธนาคารของคุณเพราะคนอื่นกำไรเยอะแยะเลย เขาก็บอกผมไม่รู้จักสินทรัพย์ตัวนี้ผมไม่รู้มันทำอะไรแล้วผมกังวลใจกับมันผมก็ไม่อยากจะทำแล้วเขาก็พยายามต่อต้านจนกระทั่งไอซีโอเกือบถูกโดนถอดถอนจากนักลงทุนเนี่ย แต่เขาก็ยืนยันไม่ทำปรากฏวันที่เกิดวิกฤตขึ้นมาเวลฟาโก้ก็รอดพ้นอยู่คนเดียว แล้วเชื่อไหมครับว่า หลังจากเกิด subprime เสร็จแล้วเนี่ย พอทุกคนที่ทำ subprime ล้มเนี่ยเขาคือคนที่ไปซื้อทุกคนที่ล้มไปหมดเลย แล้ววันนี้เขาเป็นแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกาแล้วมี subprime ที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกา เลยบอกไงครับว่าเขามีโอกาส2รอบเขาบอกมีโอกาส2รอบเสมอ คือโอกาสตอนที่มันขึ้นลงได้ แต่ว่าวันที่มัน ลงมาเยอะๆก็เป็นโอกาสอีกรอบหนึ่งซึ่งอาจจะดีกว่ารอบแรกด้วยซ้ำไป เพราะคนที่ทำรอบแรกตายหมดแล้ว เลยบอกไงว่าแม้กระทั่งการลงทุนก็เหมือนกันก็คือว่าเพียงแต่ว่าถ้าเกิดมันอดไม่ได้อะผมขอเสนอทางออกที่2ก็คือซื้อทีละ100หุ้นไปเรื่อยๆ สนุกสนุกดีไม่มีอะไรทำ ไม่แย่ ถ้าเกิดเห็นวันไหนโอกาสดีเป็นช่วงๆก็เข้าได้นะครับแต่ว่าอย่ารักเงินให้มากช่วงนี้ แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่ตลาดมันปกป้องเงินให้เราอันนั้นช่วงนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะถ้าปกป้องเลยคือมันต่ำแล้วอ่ะมันจะไปไหนเสียถ้าเกิดปตท.ที่140นะครับต่อให้ลง100ผมก็ไม่ตื่นเต้นเพราะเป็นเงินเย็นของผม แล้วผมก็ยินดีที่จะให้มันลงไปแล้วผมก็พร้อมจะถือได้3ปีแล้วมันก็กลับมาสวยงามเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดซื้อปตท.ที่340เนี่ย ต่อให้เป็นเงินเย็นผมก็โซแม่มันอัพไซด์เท่าไหร่แล้วมันก็ ลงได้เยอะเหมือนกันใช่ไหมเลยบอกไงว่าเลยคิดว่า โอกาสมันมีแล้วก็ ต้องดู ตอนนี้ผมว่าปีหน้าเนี่ยผมคิดว่าปีหน้าเป็นปีที่พายุฝนจะมา ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ขอบคุณครับขอให้โชคดี